คนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดู Channel ค่ะ วันนี้ค่ะ เราไปเจอคลิปใน TikTok ท่านหนึ่งนะคะ ไปเจอของเล่นมาใหม่อีกแล้ว ซึ่งอันเนี้ยบางคนเคยเล่น บางคนก็ยังไม่เคยเล่น นั่นก็คือ Birth Card นะคะ Birth Card ก็คืออะไร เราไปดูใน TikTok มาคือ การ์ดไพ่ที่ตรงกับวันเกิดของเราว่าคุณจะได้ไพ่ใบอะไร แล้วคุณจะได้มีความหมายว่าอย่างไง ซึ่งเราเนี่ยเพิ่งกดเข้าไปยังไม่ได้เล่นนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันว่าสิ่งที่เราจะได้ไพ่อะจะได้ใบไหนบ้าง ซึ่งในดูในคลิปอะเขามีแค่2ใบ เราไม่รู้ว่าจะได้2ใบหรือ3ใบ บางคนบอกได้3บางคนบอกได้2เนาะมันเป็น birth card calculator อ่ะ ก็คือการ์ดปฏิทินไพ่ปฏิทินนี่แหละทุกคน ไปกด นี่เข้ามาก็จะเป็น The Tarot School Birth Card Calculator นั่นแหละ อ่านผิดจะเนี่ยพอไม่ได้เรียนนานแล้วลืมนะคะ เขาบอกว่าถ้าแปลคือเราจะได้ไพ่2ใบ คุณแค่กรอกวันเดือนปีเกิดของคุณเท่านั้นเราคลิกเลยว่าไพ่ที่คุณได้นั้นคือไพ่อะไรนั่นเอง มาเรากดกัน เราเกิดเดือนกันยา เราเกิดวันที่ 16 นะฮะ ปี 1998 นะฮะ เรียบร้อย แต่เฮ้ยว่ามันคือไพ่อะไรเอ่ย ไพ่ทาโร่และหรือทาโร่และเฮ้ย มันคือไพ่เอียงวะ ใครที่รู้เรื่องไพ่ยิปซีอ่ะ ช่วยบอกเราหน่อยนะว่าสองไพ่เนี้ยมันเกี่ยวกับอะไร มันเกี่ยวกับเดือนปีเกิดของเรายังไงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแปลว่าอย่างว่า เอ๊ะหรือเราต้องไปดูเว็บ เราต้องสร้างอีกเว็บนึงไหม เราจะได้รู้หรือว่ามันแปลว่าอะไร โอเค เราต้องกดเพิ่มนะฮะ ไปที่ เห็นไหมนี่อะไรคือโคนนั้นนะฮะ ไพ่ทาโร่มีความหมาย ขอให้เขาความหมาย ขอดูหน่อย นี่ อ่ะ เมื่อกี้ที่ ต้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะทุกคน จะดูว่ามาอันนี้ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่อีก ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ จะเจอไหมวันนี้ ใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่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  พอเราเอากดผิด ใช่เราได้อันนี้มาเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเคลื่อนไหวการท้าทายและการเอาชนะแต่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการฝ่าฟันอุปสรรคหากมีจิตใจมองโลกในแง่ดีสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ผ่านไปด้วยดี <gasps> การงานเหมาะกับงานเกี่ยวกับขนส่งทุกชนิดการเป็นสจ๊วตหรือแอร์มักจะได้ไพ่ใบนี้และความหมายคือการทำงานกับคนต่างชาติต้องใช้ภาษาต่างประเทศ ทุกคนได้เวลาแล้ว <laughs> ได้เวลาแล้วการเงินเราต้องเผชิญปัญหาการเงินแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ต้องมีการโต้เถียงหรือขัดแย้งกันถึงจะได้เงินนั้นมา นี่ความรักคนโสดอาจจะพบรักกับคนแปลกหน้าคนที่มีความรักและอาจจะมีปัญหาจำเป็นต้องแยกทางกันสักพักแล้วกลับมาคืนดีกัน ตอนนี้เราโสดอยู่เด้อสุขภาพมันจะเป็นระบบการขับถ่ายไม่ค่อยดีใช่จ้า แต่เรายังไม่ได้ไพ่กับหัวนะต่อมาเป็น The Tower The Tower เนี่ย มันจะเกี่ยวกับอะไรนะช่างน่ากลัวเหลือเกิน ไม่ใช่น่ากลัวธรรมดาน่ากลัวน่ากลัวอันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้ว เขาบอกว่าหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ส่วนมากจะเป็นในทางไม่ค่อยดีนักอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้คนเสียความรู้สึกและสิ้นศรัทธาในบางคนได้ ใช่ไหมฉันต้องส่องได้สองใบใบนี้ อ้าย การงานสิ่งที่คือกำลังไปได้ดีจะกลับพังทลายอย่างไม่คาดคิดปัญหามันจะเกิดกระทันโดยไม่ทันตั้งตัว เกิดการสูญเสียเงินและเสียก้อนเงินตัวตั้งแต่ที่เคยเสียมาอาจจะอกหัก ตายตายแล้วได้สองไพ่ใบนี้ด้วยนะ อ๋อและความหมายรวมมันแปลว่าอะไรอะทุกคนถ้าใครที่รู้นะคะสามารถบอกเราได้นะทุกคน โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะ ได้สองไพ่นี้ นะคะ ใครที่เคยเล่นแอปเว็บนี้แล้วนะสามารถบอกได้ว่าได้ไพ่อะไรบ้างหรือใครยังไม่เคยสามารถไปเล่นแล้วบอกว่าได้ไพ่อะไรมาบ้างคะและใครที่รู้ความหมายเกี่ยวกับไพ่ทาโร่สามารถบอกได้ว่าสองใบเนี้ยมันจะสื่อถึงอะไรกันแน่เพราะเราไปดูเมื่อกี้รู้ความรู้สึกว่ามันทำไมมันรู้สึกไม่ค่อยดีจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไป